โมทนาขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับในเช้าวันนี้นะครับแล้วก็ขอทักทายพี่น้องที่อยู่ในไลฟ์สดด้วยนะครับซึ่งมีอยู่ประมาณเยอะนะครับเกือบ200คนขาดเพียงแค่198คนเอง ครับขอบคุณพระเจ้านะครับในเช้าวันนี้ที่เราจะมีโอกาสได้ใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้อยู่ในลูกาบทที่5ข้อที่12ถึงข้อที่16นะครับลูกาบทที่5ข้อ12ถึงข้อที่16ผมให้หัวข้อว่าพระเยซูผู้สัมผัสชีวิตนะครับพระเยซูผู้สัมผัสชีวิต พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยได้เป็นเรื่องราวของ คนโรคเรื้อนคนหนึ่งนะครับเมื่อพระเยซู อยู่ในเมืองหนึ่งซึ่งมีชายคนหนึ่งที่มีร่างกายที่เต็มไปด้วยโรคเรื้อนเมื่อเขาได้เห็นหรือได้ยินพระเยซูเขาก็ก้มหน้าซบลงถึงดินและอ้อนวอนพระองค์อ้อนวอนพระเยซูว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าถ้าพระองค์พอพระทัยก็ขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์สะอาดได้ พระเยซูก็เลยเหยียดพระหัตถ์ของพระองค์นะครับไปแตะต้องตัวคนโรคเรื้อนคนนั้นแล้วบอกว่า เราพอใจแล้วจงสะอาดเถิดและคนโรคเรื้อนก็หายทันทีนี่คือเรื่องราวในพระคัมภีร์นะครับ วันนี้ผมให้หัวข้ออย่างที่บอกไปนะครับพระเยซูผู้สัมผัสชีวิตในสมัยของพระเยซูนะครับพี่น้องครับคนโรคเรื้อนหรือโรคเรื้อนเนี่ยเป็นโรคที่น่ากลัวที่สุดในสังคมยิวในเวลานั้น ไม่ว่าจะเป็นโรคเรื้อนที่พวกเขาเองเนี่ยนะครับจะต้องทนทุกข์ทรมานนะครับอยู่ในร่างกายของเขาแล้วก็ทนทุกข์ทรมานที่อยู่ในจิตใจของเขาเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาจะต้องเป็นตราบาปของสังคมนะครับสังคมเขาจะไม่ให้เข้าไปอยู่ในสังคมได้นะครับไม่ให้เข้าไปอยู่ใน เรื่องของการทำพิธีทางด้านศาสนาผู้ป่วยโรคเรื้อนจึงต้องถูกอัปเปหิหรือถูกขับไล่ออกจากชุมชนนะครับไม่สามารถเข้าร่วมในพิธีต่างๆในพระวิหารได้และไม่สามารถสัมผัสผู้อื่นได้หรือแตะต้องตัวคนใดคนหนึ่งได้นะครับในพระธรรมเลวีนิติบทที่13ถึงบทที่14เนี่ยก็ได้กำหนดอย่างชัดเจนเกี่ยวกับคนที่ป่วยเป็นโรคเรื้อนว่าใครก็ตามที่ป่วยเป็นโรคเรื้อนเนี่ยจะต้องตะโกนว่าไม่สะอาดไม่สะอาดเพื่อจะให้คนที่เขาอยู่บริเวณนั้นเนี่ยรู้ว่าอ๋อคนคนนี้เป็นโรคเรื้อนจึง อย่าเข้าไปใกล้หรืออย่าไปแตะต้องตัวของคนคนนั้นแต่พี่น้องครับพระเยซูเองได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่ตรงกันข้ามกับสังคมที่กำลัง ประณามหรือทำให้ความรู้สึกของคนที่เป็นโรคเรื้อนเนี่ยด้อยค่าลงนั่นคือพระเยซูกำลังเปลี่ยนจากการที่พวกเขาเสียศักดิ์ศรีกลายเป็นการคืนศักดิ์ศรีให้เขาเปลี่ยนจากการที่พวกเขาหมดความหวังกลายเป็นคนที่พระเยซูยื่นความหวังใหม่ให้กับเขาเปลี่ยนจากความที่เขาเองดูเป็นเหมือนคนที่เป็นมนุษย์ที่ไม่มีค่าพระเยซูก็เปลี่ยนคืนความเป็นมนุษย์ที่มีค่ามากในชีวิตของคนที่เป็นโรคเรื้อนนะครับพูดอีกในหนึ่งก็คือว่าเหมือนบทเพลงที่เราร้องไปเมื่อสักครู่คือพระคุณของพระเจ้านั้นแสนชื่นใจก็คือว่า ในพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังทำให้เราได้เห็นว่าพระคุณของพระเจ้าเป็นพระคุณที่สัมผัสและแตะต้องได้นั่นเองนั่นหมายความว่าพระเยซูกำลัง ทำในสิ่งที่มันตรงกันข้ามกับสังคมในเวลานั้นคือพระองค์ไม่ได้เพียงแค่ ไม่กลัวความไม่สะอาดเท่านั้นแต่พระองค์ยังกล้าที่จะยื่นพระหัตถ์ของพระองค์ไปแตะต้องตัวของคนที่เป็นโรคเรื้อนนั้นนั่นหมายความว่าพระเยซูกำลังคืนความเป็นชีวิตให้กับคนเป็นโรคเรื้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เรามาศึกษาด้วยกัน3ประการประการที่1ก็คือพระเยซูทรงเห็นคุณค่าในชีวิตทุกชีวิตพระเยซูทรงเห็นคุณค่าในชีวิตทุกชีวิตนะครับพี่น้องที่รักครับคนที่เป็นโรคเรื้อนเนี่ยอย่างที่ผมบอกไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แล้วก็ไม่มีใครที่จะไปสนทนาหรือไม่มีใครที่จะไปคบค้าสมาคมด้วยแต่พระเยซูทรงเห็นคุณค่าในตัวของเขานะครับพระองค์ทรง ไม่มองผ่านจากสังคมที่กำลังมองผ่านแต่พระองค์กำลังมองไปถึงจิตใจของคนที่เป็นโรคเรื้อนว่าเขากำลังรอคอยด้วยความหวังนะครับนักบุญเซนต์ออกัสตินได้กล่าวไว้ว่าพระเจ้าไม่ทรง รักเราเพราะว่าเราดีแต่เพราะ พระองค์คือความดี ที่พระองค์ทรงรักเรานะครับเพราะฉะนั้นความดีไม่ได้เกี่ยวกับความรักหรืออะไรเลยแต่เพราะเราเป็นคนที่พระเจ้ามองเห็นนะครับตัวเราเองเนี่ยต้องการความรักพระองค์จึงต้องการให้เราเองสัมผัสถึงความรักนั้นนะครับพี่น้องที่รักครับในโรงพยาบาลของเราก็เช่นเดียวกันเราเองมองเห็นผู้คนมากมายใช่ไหมครับในแต่ละวันบางคนอาจจะมาด้วยความหมดหวังอาจจะมาด้วยความเจ็บป่วยทางด้านร่างกายแต่ลึกๆกว่านั้นพวกเขาก็ป่วยทางด้านจิตใจด้วยเหมือนกัน ในเวลาที่เขาเจ็บปวดเจ็บป่วยเขาเองก็ต้องการคนที่มองเห็นชีวิตของพวกเขาอย่างมีคุณค่าเราเองจะต้องทำเป็นเหมือนกับพระเยซูคริสต์ที่ไม่เพียงแค่มองคนโรคเรื้อนเป็นแค่คนป่วยเท่านั้นแต่มองพวกเขาด้วยสายตาแห่งความเมตตาความหวังที่จะให้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราเองจะเป็นสายตาของพระเยซูคริสต์ที่มองคนทุกคนที่เข้ามารับบริการในโรงพยาบาลของเราอย่างมีความหวังและมีคุณค่าเพราะทุกชีวิตมีคุณค่านั้นเราอยากจะให้พระวจนะของพระเจ้าในตอนต้นนี้นะครับคือพระเยซูคริสต์มองเห็นคุณค่าในชีวิตของคนโรคเรื้อนตัวเราเองก็เช่นเดียวกันเราจะต้องมองกันและกันมองกันและกันอย่างมีคุณค่ามองผู้ป่วยที่เข้ามารับการบริการในวันนี้อย่างมีคุณค่านั่นคือสิ่งที่เราอยากจะให้พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้หนุนใจเราประการที่สองครับ พระเยซูทรงสัมผัสเพื่อเปลี่ยนแปลงพระเยซูทรงสัมผัสเพื่อเปลี่ยนแปลง ในพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูทรงยื่นพระหัตถ์ของเขายื่นพระหัตถ์ของพระองค์ไปแตะต้องตัวเขาการแตะต้องไม่ใช่เป็นเพียงแค่การรักษาทางกายเท่านั้นแต่ยังประกาศ นะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนโรคเรื้อนคนนี้นะครับคือความรักของพระเยซูที่สัมผัสไปจนถึงชีวิตของคนโรคเรื้อนคนนั้นและให้คนโรคเรื้อนเนี่ยไปสำแดงตัวกับปุโรหิตว่าเขาได้หายโรคแล้ว พี่น้องที่รักครับ มีคนจำนวนหนึ่งที่ แม่ชีเทเรซา ได้ดูแลนะครับ และท่านบอกว่าความยากจนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ของมนุษย์ไม่ใช่การขาดอาหารและเสื้อผ้า แต่คือการขาดความรัก ที่ทุกคนต้องการ พี่น้องที่รักครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เราเองเราเป็นคนหนึ่งที่เราได้รับการสัมผัสจากพระเจ้าทุกวันครับเรามีโอกาสได้ยินได้ฟังเรื่องราวของพระเจ้าทุกวัน ผมเชื่อว่าการที่เราได้ยินได้ฟังเรื่องราวของพระเจ้าทุกวันเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราได้รับการเปลี่ยนแปลงในตัวเองบางเรื่องบางอย่างเราอาจจะไม่ ได้ยินทุกวันนะครับแต่บางครั้งที่เราได้ยินได้ฟังเรื่องราวของพระเจ้าเนี่ยบางทีมันมีเรื่องที่เราฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าจริงๆพระคำของพระเจ้าเนี่ยหนุนใจเราในวันเวลาที่เหมาะสมจริงๆแล้วเปลี่ยนแปลงอารมณ์บางอย่างที่เรากำลังขุ่นมัวที่เรากำลังมีความรู้สึกอ่อนแออยู่ให้เรารู้สึกว่าพระเจ้าเป็นกำลังพระเจ้าสามารถเปลี่ยนจิตใจภายในที่เรารู้สึกว่าเราหมดความหวังเหมือนกับคนโรคเรื้อนนะครับหมดความรู้สึกแย่ๆนะครับกับสถานการณ์กับสังคมในเวลานั้นเหมือนกับคนโรคเรื้อนที่ไม่สามารถที่จะไปต่อกรอนอะไรกับใครได้เขาจะต้องอยู่ภายใต้กฎบัญญัติประเพณีนะครับทุกอย่างแต่พอพระเยซูสัมผัสเขาเนี่ยเขาเปลี่ยน นะครับเขาเปลี่ยนแล้วก็ทำให้ชีวิตของเขาเองเนี่ยกล้าที่จะยืนขึ้นอยู่ในสังคมแล้วก็ไปแสดงตัวกับปุโรหิตว่าเขาหายโรคแล้วได้นั่นหมายความว่าชีวิตของเราเองก็เช่นเดียวกันในการทำงานในโรงพยาบาลของเราเองก็เช่นเดียวกันเราไม่เพียงแค่รักษาด้วยเทคนิคเทคโนโลยีหรือความรู้ทางด้านการแพทย์การพยาบาลที่เรามีความรู้เท่านั้นแต่เรายังต้อง ใช้ชีวิตของเราสัมผัสถึงความรักนะครับถึงความหวังไปจนถึงผู้ป่วยนะครับไปจนถึงผู้ป่วย มีครั้งหนึ่งที่ท่านเหรัญญิกสภาคริสตจักรนะครับผู้กองนาทีเนี่ยได้ไปทำการผ่าตัดที่โรงพยาบาลแมคคอมิกนะครับ ท่านเองแล้วบอกว่าในเวลานั้นท่านจำอะไรไม่ได้มองหน้าใครก็ไม่ได้เพราะว่าอยู่ในช่วงเวลาที่เตรียมผ่าตัด ลึกๆท่านก็บอกว่าท่านกลัวท่านก็มีความกังวล แต่มีพยาบาลคนหนึ่งเดินเข้าไปจับมือท่านแล้วบอกว่าไม่เป็นไรนะอาจารย์เราอยู่ด้วย เราอยู่ด้วย เฮเลยิก็บอกว่ามันเป็นคำพูดที่ พูดสั้นๆง่ายๆแต่มันสะท้อนไปถึงจิตใจข้างในว่าในเวลานั้นที่ท่านกำลังจะผ่าตัดเนี่ยมันมีความกังวลผมเชื่อในความผมก็เคยโดนผ่าตัดมานะมันมีความกังวลอะไรหลายอย่าง แต่ทุกครั้งที่เราจะได้รับการรักษาแบบนี้นะครับ ผมเองก็เหมือนกันประสบการณ์ผมเองก็เหมือนกันผมก็จะมีพยาบาลที่เข้ามาคุยกับเราก่อนไม่ต้องกลัวนะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้นะ มันทำให้เรารู้สึกดีนะครับทำให้รู้สึกว่าเราได้สัมผัสทำให้เรารู้สึกว่าเราได้รับการ เสริมกำลังในความอ่อนแอในชีวิตของเราในช่วงเวลานั้นพี่น้องที่รักครับวันนี้เราเองก็เช่นเดียวกัน เราอาจจะ ไม่สามารถที่จะไปปลอบโยนใครทุกคนได้นะครับที่เป็นผู้ป่วยที่เป็นผู้มารับการบริการแต่เราสามารถคุยและปลอบโยนซึ่งกันและกันได้เราสามารถสัมผัสวันนี้เราอาจจะเห็นหน้าใครเครียดๆอยู่ก็อาจจะไม่ต้องไปถามเขาว่าเครียดอะไรมีปัญหาครอบครัวเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องถามขนาดนั้นแค่ไปสัมผัสแต่ต้อง หัวไหล่เขาจับมือเขาโอบกอดได้ก็โอบกอดกันในความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วก็บอกว่า สู้ๆนะให้กำลังใจนะอยู่ด้วยนะแค่นี้ครับมันเป็นอะไรที่ มันจะเป็นกำลังใจที่มันวิ่งเข้ามาสู่ในหัวใจแล้วมันจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยสามารถที่จะเติมเต็มในส่วนที่เราขาดอยู่ได้มันเป็นการช่วยเหลือทางด้านจิตวิญญาณครับที่จะทำให้ชีวิตของเราเข้มแข็งขึ้นประการที่3ครับ พระเยซูทรง ถอยกลับเพื่ออธิษฐานพระเยซูทรงถอยกลับเพื่ออธิษฐานหมายความว่ายังไงครับหลังจากที่พระเยซูรักษาคนมากมายนะครับหลังจากที่พระเยซู สัมผัสคนโรคเรื้อนแล้วพระเยซูก็เสด็จไปที่เปลี่ยวเพื่อจะอธิษฐานพระองค์ทรงแสดงให้เห็นว่าแม้ว่ามีภารกิจมากมายแต่ยัง มีเวลาและก็ยังต้องการที่จะอยู่กับพระเจ้าพระบิดา ในชีวิตการทำงานนะครับของเราเองก็เช่นเดียวกันพี่น้องครับการที่เราได้พักสงบอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งในแต่ละวันเนี่ยนะครับมันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้หายเหนื่อยทันทีแต่มันจะทำให้ชีวิตของเราได้ กลับมานั่ง พักแล้วคิดถึง สิ่งที่เราได้ทำสิ่งที่เรามีความกังวลอยู่นะครับหลายคนอาจจะใช้เทคนิคในเรื่องของการที่เรา ถอนหายใจหรือสุดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วค่อยๆถอนหายใจนะครับแต่พระเยซูใช้อธิษฐานครับใช้การอธิษฐาน เช่นเดียวกันผมอยากจะหนุนใจท่านทั้งหลายว่าการที่เรา ดำเนินชีวิตอยู่ทุกวันเนี่ยครับเราต้องทำงานอย่างหนักเหน็ดเหนื่อยนะครับในการดูแลทั้งผู้ป่วยดูแลทั้งครอบครัวของตัวเราเองเยอะแยะมากมายครับแต่อยากจะหนุนใจท่านทั้งหลายว่าอย่าลืมให้เวลากับตัวเอง ในแต่ละวันในบางช่วงบางเวลาในหนึ่งวันเนี่ยนะครับเราจะต้องให้เวลากับตัวเองผมเนี่ยจะให้เวลากับตัวเองตอนประมาณตอนบ่าย ก็คือให้เวลาในการนั่งนิ่งๆอ่านพระคัมภีร์แล้วก็อธิษฐานแต่หลายครั้งเนี่ยจะใช้ตอนเช้าบ้างแล้วมันทำให้ชีวิตของเรามันมีความรู้สึกว่าวันนี้เราไม่ได้โดดเดี่ยวแต่เรายังมีพระเยซูคริสต์ที่ทรงสัมผัสในชีวิตของเราอยู่นะครับผมอยากจะท้าทายการอธิษฐานในชีวิตของท่านทั้งหลายเหมือนกันนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าอธิษฐานยังไงล่ะพระเจ้าจะรู้ไหมว่าเรากำลังเผชิญเรื่องนี้ก็ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรเลยครับก็บอกเรื่องนั้นกับพระเจ้าไปเลยพระองค์เจ้าข้าในเวลานี้ลูกรู้สึกว่าเดือนนี้ลูก หมุนไม่ทันจริงๆขัดสนจริงๆทุกได้ทุกเรื่องคุยได้ทุกเรื่องทุกอย่างครับเราก็สามารถคุยกับพระเจ้าได้แต่ถามว่าทางออกเป็นยังไงมาถามผมผมไม่รู้แต่ ท่านต้องถามพระเจ้าก่อนท่านต้องคุยกับพระเจ้าก่อนเหมือนกันคนโรคเรื้อนที่เขาเจอกับพระเยซูคริสต์นะครับเขาก็ไม่รู้หรอกว่า พระเยซูจะรักษาเขายังไงจะเอายาขนาดไหนไปรักษาแต่ไม่เลยครับเขาก้มหน้าลงถึงดินแล้วบอกว่าพระองค์เจ้าข้าถ้าพระองค์อยากหายถ้าพระองค์อยากหายโรคแล้วพระเยซูก็สัมผัสแล้วเขาก็หายโรคและพระเยซูก็ ปลีก ตัวเองไปอธิษฐานเป็นการส่วนตัวขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณของพระเจ้าที่ไปถึงชีวิตของคนโรคเรื้อนคนนั้นพี่น้องที่รักครับ มีนักบุญคนหนึ่งชื่อว่าโทมัสอเคมพิสนะครับ เขาได้บอกว่า ผู้ใดที่อธิษฐานอยู่เสมอผู้นั้นจะไม่ห่างจากการช่วยเหลือของพระเจ้าในขณะที่เราทำงาน นะครับ พี่น้องที่รักครับ การที่เราได้รับการแตะต้องและสัมผัสจากพระเยซูคริสต์ นะครับด้านหนึ่งแม้ว่าเราอาจจะเป็นผู้ให้นะครับผู้ให้การบริการผู้อื่นผู้ดูแลคนอื่น แต่พระเจ้าก็ต้องการแตะต้องหัวใจของท่านทั้งหลายด้วย ในบุคลากรโรงพยาบาลของเราทุกคนนะครับ เราคือผู้รับใช้พระเจ้า เราเป็นผู้ที่ได้รับ การสัมผัสและการแตะต้องมาจากพระเจ้าว่าท่านทั้งหลายเป็นมือแห่งการรักษาท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ในการทำภารกิจแห่งความรักนี้ อย่าให้ท่านทั้งหลายมองตัวเองในการทำงานในแต่ละวันว่าเป็นคนที่ไร้ค่า แต่เราทุกคนไม่ว่าเราจะอยู่ในแผนกหรือส่วนไหนก็ตามในโรงพยาบาลแห่งนี้ท่านทั้งหลายเป็นผู้รับใช้พระเจ้าท่านทั้งหลายเป็นมือแห่งพันธกรของพระเจ้าที่สามารถที่จะทำให้ชีวิตของคนอื่นๆได้รับการดูแลรักษาจากมือของท่านจากความคิดจากสมองจากความรู้และประสบการณ์ความสามารถของท่าน เรื่องของคนโรคเรื้อนในวันนี้นะครับ จึงไม่ใช่เป็นแค่การรักษาโรคอย่างที่ผมบอกแต่มันคือเรื่องของพระคุณความรักและความเมตตาที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของคนคนหนึ่งได้ ขอให้เราทุกคนในโรงพยาบาลแพร่คริสเตียนของเรานี้นะครับเป็นมือของพระเยซูคริสต์ที่พร้อมจะไปสัมผัสและแตะต้องผู้อื่น และตัวเราเองก็ต้องพร้อมที่จะเปิดรับการแตะต้องและสัมผัสจากพระเยซูเช่นเดียวกันขอให้พระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับเป็นที่หนุนใจท่านทั้งหลายว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกเอาไว้ให้เป็นมือของพระเยซูคริสต์ไปสัมผัสช่วยเหลือผู้อื่นและท่านทั้งหลายจงภูมิใจว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้รับใช้พระเจ้าและท่านทั้งหลายก็ได้รับการสัมผัสจากพระเจ้าพร้อมที่จะได้รับการอวยพรจากพระเจ้าเช่นเดียวกันให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ